ตัวนี้เป็นตัวดั้งเดิมจริงๆเลย
อันนี้คือดั้งเดิมเลย
เป็นตัวพิมพ์เสนน้ำตั้งแต่ทำครั้งแรก แต่ตอนนี้ถูกวิวัฒนาการคุณภาพขึ้นไปเก้ารอบ
โอ้อันนี้น่ารักมากอันนี้แบบขาวจั๊วเลยนะโอ้
อ่า ตัวนี้ถ้าจะให้หอมนะ มันจะมีเทคนิค เวลาซื้อไปมันจะสวย แต่ใช้จริงให้ดึงออกมาครั้งเดียว
ครับ ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
อ่าดึงออกมาครั้งเดียว
แล้วก็สลับเลย เอาเอาล่างขึ้นบน เอาบนลงล่าง
โอ้อันนี้เทคนิคจากเถ้าแก่เลยนะทุกคนลองไปใช้กันดูนะครับ
แล้วเอาท้ายมันขึ้นบนแล้วกลิ่นเขาจะฟุ้งกว่าหอมกว่าแรงกว่า
อ่า อ๋อ
แล้วก็มี มีกลิ่นไอที่ชัดเจนกว่ากันสลับ
ผมมีคำถามครับ
สลับ
ทำไมพี่ไม่ใส่กับหัวตั้งแต่แรกครับ
มันไม่สวย
อ๋อไม่สวย
ถ้า <laughs> ถ้าถ้าเวเวลาเวลาที่ซื้อไปแล้วอ่ะมันมันต้องทำให้สวยก่อน
<laughs> อ่ามันไม่สวยใช่ อ่า
ลูกค้าจะรู้สึกว่าเออมันเป็นมาตรฐานมันดูดี แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะทำตัวสติกเกอร์ หรือว่าตัว พับเอาไว้อยู่ในตัวกระปุกมัน
อืม
เพื่อเพื่อให้ลูกค้าได้รู้เทคนิคในการใช้
เอาล่ะทุกคนชอบรายการนี้ใช่ไหมครับกดไลค์ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็กด Subscribe ช่อง One Playground ด้วยนะครับกระทืบไลค์กดติดตามนะครับทุกคนและอีกอย่างก็คือถ้าใครอยากดูคลิปสนุกสนุกอื่นนะครับก็มาดูกดตรงนี้ได้นะครับทุกคน